หอมๆเลย เธอ
ไม่ยัง
ฉันขอตกลงอีหยังแน่
ตกลงยัง
คือตอนเฮานอนนำกันนี่เนาะยามเฮามีอีหยังกันจังซี่น่ะ
เออ
คือมันแป๊บเดียวแหมมันบ่โดนแหมฉันบ่ทันถึงจุดสุดยอดเข้าใจบ่
เอามันก็ ต่างคนต่างแล้วแล้วก็จบล่ะ
แต่มันแป๊บเดียวมันคราวเดียวตดจนทันได้หายเหม็นอยู่กันแล้วแล้วน่ะแหม
เจ๊จังไหนซั่นน่ะ
ฉันเอาจังซี่บ่
อิหยัง
ธูปดอกหนึ่งนี่คันฉันจุดนี่ เอาจนว่าให้มันมอดจังแล้ว โอเคบ่ธูปดอกหนึ่งน่ะ
ธูปดอกหนึ่ง
แมน
จุดธูปดอกหนึ่ง
จุดธูปดอกหนึ่ง
คันเหมือนธูปดอกหนึ่ง แล้วได้
โดยให้มันโดนไหม
สบายมาก มึงจุดธูปไปเลย
โอเคนะ
เออจุดธูปตั้งไว้เลย
มึงเว้าเองเด้
เออภาษาธูปดอกเดียวนึง สบายมาก มึงจุดธูปไปเลย
โอเคนะ
เออจุดธูปตั้งไว้เลย
มึงเว้าเองเด้
เออภาษาธูปดอกเดียวนึง ยากหยังก็ดอกกระเดียแท้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
อีหยัง
เดี๋ยว มึงเสียธูปดอกเนี่ย
ธูปดอกนี่เหรอ
พอมึงติพาเฮ็ด
เอามึงเว้าแล้ว
กับกูคิดว่าธูปแบบนี้เดี๋ยวมึงจะมาจุด มึงก็เอาธูปดอกนี่
บ่ได้มันแป๊บเดียวมันคราวเดียว
ซ้อจะเหมือนฮอดเครื่องเนี่ยกูตายซะได้ซ้อจะเหมือนฮอดเครื่องดอก
มันตายให้มันตายมือนี่เบิ่งแน่เปียงเอาดอกนี่ละ
เอาดอกนี่ เอา
เอาดอกนี่ละ
เอา มันบ่ไหวดอกเฮ้ยอย่าไปจุด
เอามึงเป็นแม่มึงอย่าง มึงเป็นแม่มึงอย่าง
มึงอย่าไปจุดเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยอ้อยช่วยอีผีมึงอย่าเฝ้าจุดธูปดอกน้อยสักคน
ว่าต้องพูดพังแท้ พี่น้อง มีไผอยากได้บ่ ผู้ใดเสี่ยวไปใส่กับสามีมีบ่ข่อยซื้อมาข่อยบ่ได้ใส่ ซื้อมาแล้วบ่ได้ใส่จุดก็บ่ได้จุด ขายถูกๆผู้ใดอยากได้ ทักมาโลด จักบาทก็เอา โอเค ซื้อมาฉันไม่ได้ใช้งานเผื่อคุณซื้อไปแล้วคุณได้ใช้